กล้วยก็จะเอามาวางแล้วก็นวดสะโพกแบบนี้คือทุกคนมันแบบโหนวดได้แบบ บอกได้คำเดียวเลยว่าฟินมากๆเลยค่ะ หัวนวดอ่ะเขาจะนวดเราแบบเหมือนมีคนเอามือมาบีบเลยค่ะ แล้วกล้วยจะบอกว่านวดได้ถึงใจเหมือนหมอนวดเลยค่ะ แล้วยิ่งพอกล้วยใช้มือช่วยดึงลงนะทุกคน โอ้โห นวดแบบสะใจมากอ่ะ
Wow.
มันดีมันดี ตัวช่วยสำหรับคนปวดคอบ่าไหล่เป็น Office Syndrome ดูวิดีโอนี้เลย สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวกลับมาแล้ว กล้วยเชื่อว่าคนมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นโรคปวดคอบ่าไหล่หรือว่ามีอาการของ Office Syndrome เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยชอบทำงานหน้าคอมกันเยอะๆใช่ไหมคะ กล้วยเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนเลยค่ะ ที่ทำงานตัดต่อหน้าคอม นั่งหน้าคอมเป็นเวลานานๆแล้วก็มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่กล้วยก็มีตัวช่วยมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เป็นเครื่องนวดจาก Philips Massager ตัวไหนดียังไงเหมาะกับใคร เดี๋ยวกล้วยมาบอกทุกคนค่ะ ตัวแรกเรามาเริ่มต้นกันแบบ soft ๆกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะมันเป็นหมอนรองคอค่ะทุกคน แล้วเชื่อไหมเวลาที่กล้วยขึ้นเครื่องบินหรือต้องนั่งรถนานๆ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องมีติดรถไปเลย แต่ทุกคนลองคิดดูสิคะว่าเวลาที่มันเป็นหมอนรองคอธรรมดาใช่ปะมันก็ได้แต่รองคอ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องนวดด้วย นี่คือหมอนนวดคอไฟฟ้า พี พี เอ็ม สามสามศูนย์หก ในกล่องนะคะก็จะมีหมอนนวดคอมาให้หนึ่งอัน มีสายชาร์จ แล้วก็มีถุงเก็บค่ะ ตัวนี้ทำงานแบบไร้สายนะคะ มีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆถึงหนึ่งร้อยห้านาทีเลย ปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะเป็นปุ่มใหญ่สุดตรงนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดด้วย ซึ่งโหมดเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดสามโหมด สำหรับตัวล็อกเนี่ยจะเป็นแบบ locket type นะคะใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถลูดปรับได้เลยค่ะ ให้ล็อกอยู่กับคอ โหมดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นนวดแบบนุ่มนวลนะคะสำหรับผ่อนคลายในแต่ละวัน และสำหรับโหมดที่สองเนี่ยสำหรับเวลาเราทำงานนะคะ กดใส่ไปเลยนะ แล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยฟินมากๆ และสำหรับโหมดที่สามเนี่ยสำหรับตอนที่เราต้องการจะรีแลกซ์อยู่บ้านนะคะ ใครอยากจะนอนพร้อมกับโหมดเนี้ยก็ใช้โหมดนี้ได้เลยสำหรับการสั่นเนี่ยจะสั่นสี่จุดนะคะ ตามปุ่มที่เขามีมาให้ตรงนี้เลยนะ แล้วมันก็จะไม่ได้สั่นพร้อมกันนะคะ เขาจะมีจังหวะสั่นในแต่ละโหมดที่แตกต่างกันไปนะคะ ลักษณะการสั่นของเขาเนี่ยจะสั่นที่ปุ่มข้างบนก่อนนะ จะเป็นการสั่นยาวๆ แล้วก็หยุดค่ะ แล้วก็จะไปสั่นข้างล่างต่อ ทีเนี้ยพอสั่นข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็จะสลับซ้ายขวาสลับไขว้เป็นการช่วยการหมุนเวียนของเลือดค่ะ และสำหรับโหมดปรับความร้อนเนี่ยเราสามารถปรับได้สองระดับนะคะ ก็กดง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ ความร้อนเนี่ยร้อนเร็วอยู่นะทุกคน ส่วนความแรงเนี่ยปรับได้สองระดับนะคะ โดยที่กดปุ่มตรงนี้ค่ะ และเราก็สามารถกดปิดโหมดนี้ได้ด้วย คือกล้วยบอกเลยนะ นั่งรถนานๆต้องมีโดยเฉพาะใครที่ชอบพกหมอนรองคออยู่แล้วนะคะ ลองเปลี่ยนมาพกหมอนนวดคอจากฟิลิปตัวนี้ดูค่ะ แต่ถ้าตัวนี้ยังไม่ถูกใจหรือยังไม่สะใจ ลองไปดูตัวถัดไปกันค่ะ ตัวที่สองในบรรดาเครื่องนวดของฟิลิปที่กล้วยเคยลองมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่กล้วยประทับใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ กับเครื่องนวดคอบ่าไหล่จากฟิลิปตัวนี้ และนี่คือ Philips Massager พี พี เอ็ม สามห้าสองสอง ตัวนี้เป็นหัวนวดแบบ โฟร์ ดี นะคะ มีทั้งหมด สี่ หัวด้วยกัน หัวข้างบนเนี่ยจะเป็นนวดคอนะคะ แล้วตรงเนี้ยสองหัวข้างล่างนวดบ่านวดไหล่ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราปวดคอบ่าไหล่นะคะ เราจะปวดกล้ามเนื้อที่เรียกว่าทาพิเซียสนะ ถ้าหากว่าใครออกกำลังกายหรือเล่นฟิตเนสเนี่ย มันจะต้องมีท่านี้ใช่ไหมทุกคน เนี่ยท่านี้คือการบริหารตรงกล้ามเนื้อทาพิเซียสนะคะ ทีนี้เวลาที่เรานั่งทำงานหน้าคอมนานๆเนี่ย เราก็จะเริ่มปวดคอบ่าไหล่ แล้วบางทีอะทุกคนมันลามไปถึงมือเลยนะ กล้วยอยากให้ทุกคนได้ลองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะลองใส่ให้ดูนะคะ แล้วตัวนี้มันดียังไงรู้ไหมทุกคน คือเวลาที่เรานวดอะเราไม่จำเป็นต้องจับแบบนี้นะคะ เห็นมีสายแบบนี้ คือเราสามารถที่จะล็อกไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนกล้วยไม่ต้องจับเครื่องนวดไว้เลย ส่วนสายตัวนี้นะคะ ใครที่อยากจะให้เครื่องนวดนวดเน้นๆหนักๆนะคะ เราก็สามารถดึงไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใส่แขนลงไปอย่างนี้ก็ได้ การทำงานให้เพื่อนๆกดปุ่มตรงนี้นะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ Massage on เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ หัวนวดอ่ะเขาจะนวดเราแบบเหมือนมีคนเอามือมาบีบเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่านวดได้ถึงใจเหมือนหมอนวดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วยิ่งพอกล้วยใช้มือช่วยดึงลงนะทุกคน โอ้โห นวดแบบสะใจมากอ่ะ มันดีมันดี เราจะปรับโหมดที่ปุ่มข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วการนวดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมด Relax นะคะ อันนี้ก็จะนวดแบบสบายๆ
โหมดที่สองเป็นโหมด Neck Care นะคะ โหมดนี้จะออกแบบมาเพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอโดยเฉพาะค่ะ โดยการนวดเนี่ยเขาจะจำลองเหมือนมือคนมานวดคอเราเลยนะ แล้วก็เพิ่มความร้อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อค่ะ
และโหมดสุดท้ายเนี่ยโหมดที่สามนะจะเป็น Kneading Mode ค่ะ อันเนี้ยจะบีบจะเค้นแบบใครที่ต้องแบบต้องการการนวดแบบหนักๆนะคะ
อยากจะคลายกล้ามเนื้อที่แข็งตึงและกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือด
กล้วยแนะนำที่โหมดที่สามเลยค่ะ ส่วนโหมดความร้อนเนี่ยเราสามารถปรับได้สองระดับนะคะ จะเป็น สี่สิบ องศาแล้วก็ สี่สิบห้า องศา และโหมดเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถกดปิดได้ด้วยค่ะ และความแรงในการนวดเนี่ยยังสามารถปรับได้อีกสองระดับนะคะ ชอบความแรงระดับไหนก็เลือกเลย สำหรับการทำงานนะคะในแต่ละโหมดเนี่ยเขาจะนวดประมาณ สิบ นาทีนะคะแล้วก็หยุดโดยอัตโนมัติค่ะเพราะว่าถ้าหากว่านวดไปนานกว่านี้เนี่ยเราอาจจะช้ำได้นะแล้วก็ชาร์จเต็มแต่ละครั้งอ่ะเราสามารถใช้งานได้ถึง เก้าสิบ นาทีเลยนะเท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถหยิบเครื่องนวดตัวนี้นะคะมาใช้ได้ถึง เก้า รอบด้วยกันค่ะแล้วเพื่อนๆคะเนี่ยไม่ได้เอาไว้สำหรับนวดแค่คออย่างเดียวนะเราสามารถที่จะเอาไปนวดส่วนอื่นๆได้ค่ะอย่างวันไหนที่เราปวดขานะคะนี่ค่ะเราก็ทาบนวดลงไปแบบนี้เลยนะทุกคนโอ้โห ผ่อนคลายได้ดีมากๆเหมือนกันเลย <laughs> กล้วยจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะ adapt ไปนวดได้หลายจุดเลยนะคะอย่างกล้วยอ่ะเป็นคนที่ชอบปวดสะโพกนะกล้วยก็จะเอามาวางแล้วก็นวดสะโพกแบบนี้คือทุกคนมันแบบโหนวดได้แบบ บอกได้คำเดียวเลยว่าฟินมากๆเลยค่ะแล้วอย่างตรงนี้นะทุกคนช่วงหลังช่วงล่างอ่ะเราก็สามารถที่จะเอามานวดได้ด้วยเลยค่ะจริงๆแล้วกล้วยจะบอกว่ากล้วยเป็นคนชอบปวดตั้งแต่ช่วงล่างลงไปนะคะเนี่ยค่ะกล้วยก็ได้เครื่องนวดตัวนี้มาช่วยค่ะ
ให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงนะคะว่าเครื่องนวดคอบ่าไหล่ของฟิลิปตัวเนี้ยนวดเบาได้หนักได้ให้ความรู้สึกเหมือนมือคนเนี่ยมาจับมาบีบมานวดเราจริงๆบอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ
และนี่เลยค่ะทุกคนนี่คือเครื่องนวดที่ขายดีตลอดกาลของฟิลิปเลยนะนั่นก็คือเครื่องนวดตาอัจฉริยะตัวนี้นี่เองค่ะ
และนี่คือ Philips Eye Massager PPM สองเจ็ดศูนย์สอง
คือทุกคนกล้วยจะบอกว่าที่เห็นกล้วยตาเคลิ้มเคลิมเมื่อกี้นะคะเพราะว่ากล้วย <laughs> แอบลองใช้ก่อนที่จะมาพูดรีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันทุกคนมันสบายมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้สายตาเยอะๆนะไม่ว่าจะเป็นนั่งทำงานเล่นเกมหรือว่าดูซีรีส์ขับรถนานๆขับรถทางไกลก็ใช้ได้นะแต่ไม่ใช่ขับไปนวดไปนะทุกคนต้องเป็นการนวดหลังจากที่ใช้สายตามาแล้วค่ะ
ระบบนวดตัวนี้จะเป็นการนวดสามมิตินะคะมีถุงสองชั้นและมีหัวนวดซิลิโคนสี่จุด
คือกล้วยไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเพื่อนๆจะมองเห็นไหมคะตรงนี้มันจะไม่ใช่หัวนวดนะแต่ว่ามันจะใช้ระบบถุงลมค่ะแล้วกล้วยจะบอกว่าการนวดแบบนี้นะคะมันดีมากๆเลยค่ะมันไม่ได้แบบเอาหัวนวดที่เป็นแบบแข็งๆอ่ะมันนวดนวดนวดนะทุกคนคือฟีลลิ่งของการนวดนะคะมันจะเหมือนกับการที่เขาเอาลูกประคบร้อนเนี่ยมานวดประคบนวดคลึงตาเราแบบนี้ค่ะแล้วแว่นนวดตัวนี้มันจะไม่ได้ทึบแสงนะคะจนทำให้เรามองไม่เห็นนะมันจะมีช่องมองสามมิตินะคะเราสามารถที่จะมองเห็นสถานการณ์ภายนอกได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรานวดนวดอยู่เนี่ยแล้วมีใครเดินเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นได้ค่ะ ซึ่งแบบนี้ก็จะปลอดภัยสำหรับตัวเราเองด้วย ส่วนตัวหูฟังตรงนี้จะเป็น earbone นะคะ จะไม่ใช่ earplug ค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับระดับได้ สาม ระดับ เพลงที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะเป็นเพลงแนวธรรมชาติบำบัดนะคะ มีหลายเพลงให้เพื่อนๆเลือกเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะฟังเพลงอื่นๆนะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วยค่ะ แล้วปุ่มฝั่งนี้นะคะ เราสามารถปรับโหมดการนวดได้ถึง ห้า โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกนะคะจะเป็น Eye Beauty จะเน้นนวดรอบดวงตานะคะ แรงนวดเนี่ยจะเป็นระดับปานกลาง โหมดที่สองจะเป็นโหมดนวดแบบ Eye Care ตัวนี้จะนวดรอบดวงตาเหมือนกันนะคะ แต่จะเพิ่มการนวดขมับมาด้วย โหมดที่สาม โหมด Sleep Aid โหมดนี้จะเหมือนโหมด Eye Care ค่ะ แต่จะนวดเบาลง สำหรับคนที่ต้องการนวดตาแล้วก็พักผ่อน แล้วก็หลับไปเลยนะ กล้วยก็แนะนำโหมดนี้เลยค่ะ โหมดที่สี่ Eye Warming โหมดนี้เราจะไม่นวดนะคะ จะประคบร้อนอย่างเดียว และโหมดสุดท้ายจะเป็นโหมดเล่นเพลงอย่างเดียวค่ะ จะไม่มีการนวดหรือว่าประคบร้อนทั้งนั้น และที่กล้วยชอบมากเลยทุกคนคือขนาดมันเล็กมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราพับขึ้นมานะ จะเหลือขนาดแค่นี้เองเราสามารถพกไปข้างนอกได้ แต่กล้วยอ่ะจะไม่พกไปข้างนอกเนี่ยแหละ กล้วยเอาไว้ใช้ในบ้านค่ะ หลังจากที่ใช้ทำงานคอมเสร็จหรือว่าดูซีรีส์ตอนกลางคืนเสร็จ กล้วยรีวิวให้ดูครบทุกตัวแล้วนะคะ ใครชอบตัวไหนเนี่ยก็ไปเลือกสั่งซื้อกันได้เลย เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้สำหรับการนวดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนนะคะว่าชอบแบบไหนนะ แต่กล้วยบอกเลยค่ะว่ากล้วยอ่ะก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบนวดมากๆเลย แล้วมันดีมากๆเลยทุกคนที่เราสามารถนวดผ่อนคลายเวลาที่เราอยู่บ้านเองได้นะ คือเราไม่ต้องเดินทางออกไปเพื่อที่จะไปลงนวดข้างนอกหรือไปหาหมอนวดข้างนอกไง เพราะฉะนั้นน่ะชอบแบบไหนก็ไปเลือกกันเอาเอง เอาแบบที่ถูกใจตัวเอง และทั้งหมดนี้ถ้าหากเพื่อนๆยังคิดว่ายังไม่ตอบโจทย์นะคะ ใครชอบนวดเท้าชอบสปาเท้า เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าเลยกล้วยจะเอาของมารีวิวให้ดูค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆดูจนมาถึงตอนนี้แล้วชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ เพื่อนๆยังสามารถติดตามกล้วยตามแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะคะ ค้นหาง่ายๆเลยค่ะ Banana Diary นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ